สำหรับวงดนตรีก็นำทีมมาคุณวนาน้องปัตตมาดาวรุ่งนะคะ เจ้าวัยรุ่นปรุงเร่งเร่งตลอด คืนนี้กับคุณนั่งเครื่องเก้าเก้าเก้าแดนเซอร์ล่อล่อปลอมมุกตลกเต็มเวทีนะคะ มากันแล้วๆนะคะ นำทีมมาในลูกล่างแต่ผู้มีเกียรติการน้องปัตตมาดาวรุ่งเศร้าวัยรุ่นปรุงเร่งคุณนั่งเครื่องแล้วไม่หวานนะคะตัวก็น้องปัตตมาดาวรุ่งยิงนะคะคืนนี้นำปุ่นนานไม่ไม่เปลกเปลกแวกแนวมากว้างเยอะแยะตาเปนะคะ นำปุ่นนานเปลกเปลกแวกแนวมากว้างกันเยอะแยะไม่นะคืนนี้ไม่ต้องรีบกันไปไหนนะคะ นะคะพอน้องปัตตมานำมาเต็มตีเลยรับคืนนี้นะคะเราก็เคยมากันไล่กลางแต่กลางนี้ปุ่นนานจะไม่ไม่ซ้ำซ้ำสักษากันแน่นอนก็ยืนยันหนังยันมือนอนยันแล้วก็ตุ้งหนังกายันกันคืนนี้ <laughs> นะคะการเลยมากันเลยนะคะคืนนี้เราก็มีรายชื่อนะอยากจะรู้เกียรติจุ่มนะคะจงเรียกปป้านผลไปเดี๋ยวก็ ไม่นำซ้ำนะคะมุกตลกนิวสตอเมืองตรังรับรองท่านผู้มีเกียรติไม่เคยจุ่มที่ไหนนะคะแล้วก็เพลกเวกเดียวเหมือนกันซับมุกตลกก็โรนะคะนิวสตอเมืองตรังนำผู้นั้นมากว่ากันเยอะแยะตาเปไม่ต้องรีบกันไปไหนคืนนี้นะคะมาในนามกองพิจอบเรื่องคณะลูกๆไล่ๆคณะชาวปาบสุขทานนะคะเราก็แสดงยืดเวลากันเต็มที่ครับคืนนี้นะคะก็มากันแล้วก็อาจารย์เนี่ยมาคุยกันสักนิดนึงนะคะคุยกันคนเดียวเสียงเองแล้วก็นานเร็วเยอะนะคะโนรากระติดกันทุกคืน <laughs> โนราเออออกมาแล้วคืนนี้ก็มีอะไรแบบว่าแต่ผู้เจ๊ก็มั่ง
จ้านะ
กา
กามากันแล้วก่อนเอินกับประกาศให้กับตั้งวัดก่อน
กา กา
คือว่ากัดไม่ได้
กา
ก็สั่งมา
กา
ก็ว่าประกาศให้ว่า
กาว่าการพฤกะ
วัดนี้มีแล้วแมวและหมา
กาถูกต้อง
ท่านไม่ต้องจัดหามาถวาย
กา
ยังกระดิดอินปูนและทราย
ว้าว
เอินก็ได้ไม้ก็ดีสีก็เอา
ว้าว โอ้แสดงว่ามากับแมวต่างวัดมีปลอม
คือเต็มแล้ว
กาแต่ว่ายัง
ใกล้ๆเขามาทุ่มมากลางวัดเป้มันก็กล้ามในวัดแล้ว
กาแต่ว่าแต่ว่าอิดอินอิดอินอิดอินดินทรายนี่ยังไม่มีดี
เออ กาดเดี๋ยวอันแหละตอดป้าป้าตุกปีก็ยังไม่เต็ม
ตัวกันตลอดนะ
เออนุ่มไม่จะปักตอดก็มาเอง
ก็ กาไอ้นู่มากับแมว แล้วมากันแล้วคืนนี้เอาระแบบว่าแต่ผู้เป็นเจ็กก็มั่ง
จ้านะก่อนเอิญออกมาแล้วก็สวัสดีค่ะหนูอยากทราบหนูสวยไหมคะ
กา
แต่สวยนะคะช่วยบอกมาให้หนูรู้หน่อยหนูอยู่คนเดียวไม่มีแควนกับเขาสักหน่อยมันเหงามันหอยเป็นยังไงก็ยังไม่รู้ หน้าตาอย่างน้องพอจะมีแควนไหนไหมคะ เงียบเลย
เฮ้ยแล้วนี่ยังเอาแควนเลยเหรอ
โอ้แล้วนี่ไม่ใช่อะแควนก็มาร้องเพลงเห็นไหมอะอันนี้คืนนี้ปกกำลังนักร้องเศร้าตาว่านมันไม่รู้
ออกร้องเพลง ไอ้ยา ว้าว ไอ้ใจบ้านไม่รู้
โอ้ตาฮุบไม่ช่วยแต่มันช่วยวัน
โอ้ตาบ้านเองเอ่ออ่าช่วยอยู่นานนะ
มันเลยนักร้องเอามาตึงร้องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก็ไม่ร้องเดี๋ยวลาวคืนนี้ก็ก็เขาเป็นที่ดีกัน
ครับ เออ
ไอ้ตัวจ้านี่ตาว่าเผือนร้องเป็นเขาเป็น
คืนนี้เก่าเก่าแป้งเรียกก็นอนเทงก็ได้
เออเสกอาทิตย์เสกก็อย่างดี
กะ
เนี่ยจ้างก็ว่าเลยว่าจ้องเป็นกาเป็น
เออท่านก็บอกแล้วเออเด็กคืนนี้หน่อยนะแต่เพลงแต่ละเพลงมันจะมันเหมือนกับเรา
เออ โอ้ไม่เหมือนนักร้องมันไล่ก้อนจะไม่นี่นักร้องตายดังอีตาย
กะ แต่ กะรุ่นน้องนี่จบเพลงตะตริงนะปะนันแต่รุ่นปีนี่จบเพลงลูกตุง
เอ อ ลูกตุงเพลงไรแต่ลูกตุง
เอ อ โอ้เพลงลูกตุงเพลงเย็นจิตแต่ว่าโดดเดียวเดียวได้หัวอกแม่ไม้แก่แก่ ไม่มีใครมาเลี้ยวแล ถึงแกก็ยังมีควาย
แม่เอ้ยแกจบแม่เอ้ยเพลงนี้ต้องแกแม่ไม่แล้วร้องร้องกี่ปีแล้วไอ้ยังร้องอยู่หันละ
กะ กะ เบอร์เบอร์กับ
ท่านอย่าร้องเพลงนี้ท่านต้องร้องบันเด้
รองเพื่อคะ
โดดเดียวเดียวได้หัวหอกแม่ไม้แก่แก่
อ่ะทุกตองทุกตอง
ไม่มีใครมาปั้นแล ตึงแกก็ตายเปล่า
วายไอ้
ๆใจ
ไม่ใช่เป็นนั้น
อ๋อ
ดูตุกเรานี่เป็นนั้น
ไม่อยากดูโต๊ะกันไม่ก่อยเอาอยู่นานแล้วตันร้องเพลงนี้ว่า
โอ้เราเพลงนั้นนะ
เออ
โอ้แต่เราเราจะเพลงกระติงแต่เพลงลูกทุ่งยังเพลงเลยตอนนี้มันดังโอ้พี่จบ
เออ อันน่ะ ชอบจริงตั้งกับเพลงนะ
เออเพลงจบเลยตอนเดียวไปจากก้อยรองนี่ก็ปลอกกระเทียน
ลูกตุงอะ เออตั้งกับปลดแล้วตันก้าวไม่จาราแล้ว
กะ กะแต่ว่าแต่ว่าก็พอจบพอได้พอรองรองก็เพื่อนพอได้แล้วจบเออแต่แต่แต่
อันน่ะ ลูกตุงเพลงคอย
ลูกทุ่งแต่มันดังตัวนี้
ฮัลโหล
โอ้
เพลงไร
แต่ว่าคนที่ไม่ใจแควนตำแตนทุกเรื่องไม่ได้
น้องตักแตน
กะ
ตายแล้วน้องตักแตน
โอ้
ไม่เอ้ยโยมันจริงรีดโย
วาย จริงนี่กับจริงนี่ดูเว้ย
รุนต้นนะไม่ร้องปันนั้น
อ่ะ
ต้นนั้นร้องปิด
เราลองพิษ
หน้ารุนต้นน่ะโยปันต้นต้องร้องปันเน่
ลองเพื่อคะ
คนที่ไม่แลน
วาย
ตำแตนไม่ได้
ว้าย เตียแล้วคนไม่เล่นตับใจไม่ได้หรอ
ก็จะนุ่งคนไม่ไม่ใจแควนทำแตนไม่ได้
ไม่ใจแควน กะ
อันนู้นคนหลังก็ก็ยังวัยรุ่นตั้งตอนนี้ไล่พี่แล้ว
กะ กะ
คนแต่ไม่เล่นทำแตนไม่ได้ตอนนั้น
โอ้ โลยตายน่าเกลียดเลยเอ๊ะแต่พอมายุคนี้ทำไมนี่จอบเพลงตัดทิ้งใจไหมเพลงได้ดอกเป็นมั้งน้องกา
เออ จ้าเนี่ยไอ้ตันรองมาจ้ารองเป็นไป
นั่นน้องโอ้ยจอบเพลงบ่วี
ไอ้ไอ้เกลียดคนไหนโยมากรองก่อนตั้งเรานี่รองล่างคนไหนโยหน่อย
นั่นนะ จอบเพลงบ่วีบ่วีเออ
มาวีมันรองมาวีดังว่าเพื่อนแต่เด็กล่วงเคยมังนี่มังนี่มาวี เออ
ใจ
จ้าจอมาวีตอดเรือละวีโย
เออไม่ใช่เพลงบ่วีแต่ก็เพลงมั่งดังตอนนี้โอ้
อันนะเพลงไรเพลงไร
แต่ไปก้าวอย่างเดียวก็เตะให้แล้วจะว่างใช่ไหมเออบ่วีขึ้นไปติดจันเนื้อเนื้อหมดเลยปฏิอ่าจ้ำจะว่างโอ้ยจบเลย
เอ อ อืมอืม อืม เพลงไรเพลงไร
ก็รอก็รอเพลงเดียวแต่ว่าได้เปรียบตัวพี่ดังเจ้ก่อนไม้ถึงจะรักชาวมาเพียงไหนปกป้องแม่จบน้องพี่แม่เอ้ยปอบก็บอกพี่บอกว่าเปรียบตัวพี่ดังเจ้ก่อนไม้วูดจ้ำแม่เอ้ยตายตีกัน
ก่อนไหม อันนี้
ไม่ใจอยู่ได้
ท่านจอบมาวี
ก็
มาวีจ้านจอบแต่จ้านจอบมายาวมากว่า
อ๋อจริงเหรอ
เอ้ยนุ่มเป็นก้าวมายาวน่ะโยงมันเรา
ว้า แสดงว่าเกิดอยู่เองเดียวกันตลอดกับเบายาว
เออต้องตันก่อนไหมแล้วก็กับเรือแล้วก็
โอ้ ก็มากับเรือเออ
เออต้องจันเปรียบตัวพี่นั้นขี้ขอนไม้ส่วนตัวน้องจะขี้ตรงไหน
ไว้ ไว้
บอกได้ไหม
ว้า
จะได้ไม่ต้องยืนจน
ไว้ โอ้ก็ก็น้องแกบ่าวยาวแล้ว
เออบอกก้อนยังอยู่ก้อนหัวจริงกันเลย
แม่ว่าตายแล้วจะว่าเพลงบ่าวยาวก็จอกโกรกกันเลยก็มึงนักไปเลยแล้ว
เรารองร่างจะกินข้าวแล้ว
อะไรต้องเปิดเพลงบ่าวยาวจะไปจะกินข้าวบ่ไว้แม่เอ้ยแม่
เออไม่ใจเรารองกันกินข้าว
ก็นึก นึกถ้าป่าบ่าวยิงเป้แม่เอ้ยตอนนี้อยู่กับจ้ามันจริงมันไม่ยกไปบ่าวยาว ไม่อ่านเลยฉัน
เอ๊ะ
จะมาจบนะเฮ้ยแต่ว่าแต่เดี๋ยวหลวงปตมาว่าหลวงออกหลังเพื่อน
กากองล่างเปือนบอกก็ช่วยว่าเปือน
กล้าออกมาแต่ละกลางแต่ละที่ต่างรองต่างกวัดต่างได้กันไว้
วิเล่เต่าโดยคนนี้ไม่ต้องแก้บลบไปเออ
กล้า
กระยังยุดจักเจ้า
กล้า
เรามันที่พลัดไว้แล้ว
กล้า บ
แล้วเราราก่อน
บอตัดผู้ไม่เกียรติก่อนวันนี้ว่าคืนนี้มีอะไรที่เราอยากจะเกียรติจม
อู้เราจริงเรายังไม่ต้องแก้บลบไปว่าคนนี้โนราเล่นนานดู
กล้า
คนนี้แต่ว่าคนแต่มาเล่นโนราไม่แก้บลบโนราก็เล่นจนนู่เลยแม่เออ
เล่นจุดได้คะ
เล่นจนไอ้อาดดูเลย
ว้าวเฮ้ยไม่แจ๋อาร์ตอาร์ตแต่มานี่อาร์ตเหรอ
เฮ้ย ไม่อาดละมาช่วย
ก็ว่ามาใจรักใจกี่ตึงแต่ลูกเกตุกตุกตานแม่เอ้ย
อันละความไม่จันจันคือก้าวใจหายหายคือจ้าแดงกันยาวยาวนานนานไอ้เจ้ามาคนแต่มานั่งแลกกันมาคืนนี้แต่ว่าคนแต่มาแลโรราไม่ลูก
กา กา โนรา
โรราลูกอ้าวไม่ใช่โรราไม่เลิก
ว้าวเฮ้ย เออโนราไม่เลิก
เออจ้านจอบโรราไม่เออโรราจะไม่เอียดเอียดนูรำโรราแต่จะไม่ตีนเต่ากว่าโอ้ยนูแม่
กา ว้าวตีนตาก็โอ้ยแม่
เออแม่
ซึ่งตอนนี้อะคะ
ตอนนี้โอ้ยเต่ากว่าตีนแล้ว
ว้ายเฮ้ย
เออไม่ใจเต็มเจ้าคุณแล้ว
โอ้เลยดำพื้นย้อยยัยขึ้นเพอหรอ
ไม่ใจยังคุณพ่อว่าเต็มเจ้าคุณแล้ว
โอ้โหเต็มเท้ากระบอกเลย
แหล่งปิดมั่งเลย
ก็จะโอ้ยย้อยดำหนูอ่ะ
ไม่จ่ายเต็มเจ้าคุณแล้วเออ
นั่นนะ บอกก็เลย
เจออะ
คนที่แกอยู่ไกลใจก็อยู่ไกลตะแกรงรู้
ไม่โยกลอยพลึบแล้วหน้ากล้วยตั้งตรงดวงก็ไม่โจหนังก็จัดกล้วยช่วยว่ากล้วย ยับมาตาเมนมาหนังแก่แก่โดราเน่นดูโดราอยู่ในวัดหนังอ้างแรงวังแวงอีตาย
กา มาเจ้าหนึ่งวันน้องเอ็นแรงว่าเดี๋ยวเราไรคิดยาเร็ว
อาชีพอาชีพแล้วเลยแต่ก็ไม่โจก้าวแก่ก็ย่องอยู่มั้ง คนไม่โจก้าวมาแก่
เดี๋ยวเจ้าหนุ่มปัตตามาเอากำลังเพื่อน
กากองหลังเปือนปะก็ช่วยว่าเปือน
กาโอ้มาแต่ละครั้งแต่ละที่ต่างรองต่างวัดต่างแดง
โอ้ยเล่ตาด้อยคนปะปะปะตามาแม่เอาคนนี้ปะปะปะตาปล่อยก่อน
ว้าว ได้ปัตตาไป
เนี่ยยืนปะนู่มากันนี่ปล่อย
โอ้ บอกก็เร็วนะเฮ้ตอนเดียวหนุ่มปัตตามาร้องแล้วเพื่อนอ่านเพลง
เอ๊ะ ไล่เพลง
แต่ว่าแต่ว่าคนหนุ่มปัตตามายกเปียกน้องเจ็บเพื่อนน่ะไม่เลยที่คนหนุ่มปัตตามาโอ้หรือแบบไหน
อ๋อยันใหญ่ปัตตามาแม่ก็เล่ก่อนว่าปัตตามาออกมาปั่นปลื้อได้ตอนนี้ให้ตำปลื้อบอกมาเลยตำเป็นเป๊บรอเล่ตุกคืน
กา กา เน่นะ
กา
ร้องได้นะ
ร้องได้
เอ้าอารมณ์เสีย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 อานามุ ทำไม่ได้
ใจเต้น
ค่ะพี่ใจเต้นแต่น้องตำหน้ามุดหน้าเบี้ยวหน้ารุดไอ้คุณปอคุณแม่คุณน้องก็จมแม่มันไม่ตุกนะคะ
อ้าวแล้วก็เต้นแรงเองวะเต้นในก้าวกับเพลงวะแล้วเพลงอารมณ์เสียคนเพลงน้อยน่าช่วยกันแล้ว
กา
ร้องเพลงพี่แดงมาโดดเพื่อนร้องเพลงก็ช่วยช่วยมั่งเลยไม่บัดชี่คนแรงตำยากไก่ห้องเอาคนช่วยช่วยมาตำน้ำโลกโลกัน
นั่นนะ ว้าว โอ้คนช่วยช่วยตำนานโบโบ
อืมเออ
โอ้นี่เอาไปจำได้แล้วเอ้ยน้องอยู่บนดาราเลยเอ้
ใกล้ ใกล้ละ
ย เอ้ยนี่ใหญ่เออ
เลยแกกลางขึ้น
เตะเตะหนังเอกตั้งเหลืองนู่เตะหนังเอกตัวหลังดวงอะไรไตหนังเอกไตเจ้ายี
รอยได้ ไม่จ่ายกะ
โอ้แล้ว
เข้าใจปิด
โอ้ก็ยัง
อันนี้น้องปีกุล
วาย พี่คุณต้อง
ไม่จ่ายปีกุลเจ้ยเจ้ยปีแก้วนางหง
พี่คุณรวงโอ้ โอ้ โอ้ แต่แล้วเล่นจองเจ็ด
ตอนนั้นจำได้ไหมแต่มันหน่อยแหลกลองถึงกับน้ำตาเป็นเลือดนั้น
ตอนไหนคะ โอ้
นั่นแหละจาน
โอ้ แสดงว่าเป็นพี่นะ
แต่มันตายแล้วถ้าไม่ตายทีก็ไม่เล่น
โอ้นั่นนะ
ด้วยแรง
แต่จองเจ็ดตอนนี้มีนั่งเลย
ไม่มีจองซ้ำ
เออ อีไรอะโอ้ใช่หรอพี่จังวะ
ว่าเปิ้นจ้าปีมันนะจ้าละพ่อม
วาย มันว่ามึงที่หรอป้า ไม่ใหญ่
หนูตอก หนูตอกหนังเอก
เฮ้มึงตั้งเจอต้องเจอใช่หรอพี่
มันตั้งเจอตอกมันนะจ้าละพ่อม เราจ้าละปีนั่นแหละนั่งอะตา
โอ้นั่นนะ
เนี่ยแควนคุณราช
โอ้นั่นโอ้กวนคุณรัฐ
ปีเดน
โอ้
แต่ถ้าไม่เดนไม่มองไม่เอานะ
ฮะ อะไรก็วะ
ฮะ
อะไรก็วะ
เดนนี่ตูบี
โอ้ยว่าเด่นโม่
อะ
เอ๊ะแต่แต่ว่าพี่ว่า
ช่วย
ลองเพลงช่วยมั้ง
เออแต่ช่วยตาช่วยกันกูว่าต้องเป็นเก้าเป็นยังเปล่งร้อยใจ
เออ เดี๋ยวออกเพลงช่วย
ไอ้ช่วยนะ
เต้นได้นะ
ถ้าช่วยเต้น
เนี่ยนะเอ้าบางทีก็เบื่อเบื่อบางทีก็อยากอยากไว้เบื่อเบื่ออยากอยากไว้เบื่อเบื่ออยากอยากเบื่อเบื่ออยาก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 เบื่อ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 อยาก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 เบื่อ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 อยาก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 เบื่อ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 
นะ ว้าว
อยาก
รอยไรรองเร็วตายห้องตันปลือตันกันแล้ว
อ้าวใจไปกว้างมั่งเพลงนี้ตลอดปะปอก็ร้องตอนแรกมันจ่าตอนแล้วมันจะเร็วรวดเดียวน้องเออ
เร็วก็ไม่ต้องให้เร็วแรงตำตาไม่ตันเราฮุบไม่ปลือเวลาอ่านไม่ตัน
รอยอะ มาได้ละเดี๋ยวไม่ตันป่านี่
ไม่อาปากละกินก็ไปปลือ
โอ้อาปาก
เวลายาก็อาปาก
แม่เอ้ยตากนาจะปรับก็เลี้ยงเปรียบไปเถอะแต่วันเย็นดูจะเย็นรกน้ำ
ก็เลี้ยงเปรียบจริงแล้วแต่ว่าตกเบือนตกเราจะตักง่ายกว่านั้นมาเตาเลือแต่น้ำแกง แกว่าเราได้ยังไปล็อกจะเหลาอันเราไม่ใจล็อกไม่เออกินเข้มดอกงูมันแล้ว
เอ๊แต่ว่าแต่ว่าพี่ว่าปันปลือ
ช่วย ช่วย
ใช่เรากินอะไรป่านี้เราป่านี้กินอะไรจ้า
จ้าเนอะป่านี้วันป่านี้จอบกินผลไม้เด้อ
อ๋อผลไม้
กา
แม่เอ้ยอาจจะเจนแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลไม่กินกล้องนอกไม่เบียดเจอ
ลูกกล้ามโลอาทิตย์
หลอกก้ามกินไม่ได้ร้องน้ำอยู่น้อยอยู่
ว้าว แล้วกินอะไรเหรอป่านี้แล้ว
ป่านี้จอบกินกล้องแต่อายอายแหล่งแง่งอยปลอบปลองไม่ต้องเชิญ
มีด้วยอะคะ
กินเยอะยังป่อเพียง
โอ้
ป่านี้จอบกินกล้วยด้วย
ว้าย เฮ้ยแล้วนี่ยังกินกล้วยเลยเหรอ
ว้าวแล้วนี่แล้วก็ไงกินกล้วยปลอกกล้วยมันกินไงปลอกปลอกปลอกแล้วก็กัดปลอกปลอกกัดเก็บปลอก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 ตื่นกลอก
ว้าว เตรียมมันออกใช่ไหม
ออกหรือแล้ว
รูปมาได้นะลานดาน
ไร
กลอกคืนแบบปลื้อกันตะปลื้อไว้คืนปลื้อได้กลอกคืนปลื้ออยู่
ไม่ใจกลืนกลอกเบื่อ
อ้าว
ก็กลืนกล้วยแล้วแต่ว่ากลืนในลงหนังกรอกนี่
แล้วก็บอกแล้วว่า
ก็เล่นอะไรแรงออกไม่เข้าใจ
ว่ากลืนกลอกว่าเราก็ก็จะกลืนกลอก
กลืนกล้วย
นั่นนะ
เออ
กินกล้วยได้อะกะกะ
จ้าเนอะตอนเด็กๆกันกล้วยนำว่า
อ่ะถูกต้องถูกต้อง
เออแต่เมื่อหนุนจ้านี่กล้วยเคยดู
ว้าว กินกล้วยไก่
เออ
กินป่าได้เหรอ
โอ้กินได้ทุกเวลาหัวกำกินได้กลางดึกกินดีว่ารุงยกขึ้นมากินสักทีใจปลื้อ ก่อนนี้ไปตัดยางกินได้แล้ว
ว้าว
ยกขึ้นมาชอบเพื่อเหนื่อย
อ๋อโจ้ เอ้เพลงลูกทุ่งเก่าๆอย่าง
อ๋อเป็นไงแล้ว
เอาเพลงจริงไม่ไม่ไหมเอ๊
จะจริงเหรอเออน้องจะจริงมั่งโง่ใจคนแก่มาใจวัยรุ่นมั่งไอ้วัยรุ่นก็กว้างในกันเป็นจะจริงเป็นไง
เพลงอะไรนะตีว่าคนเดียวแล้วได้ไหมตุ๊ดตายมีแก่จ้าแล้วจะว่าเพื่อนเลยกัน
อะ เสียใจร้องเป็นรุ่นต้นต้องร้องเพลงเด้
โอ้ เพื่อเพื่อ
รุ่นตกรุ่นแล้วตกรุ่นแล้วตก
วาย
คนหลอกหลอกต้องรุ่นตกแล้วแล้ว
วาย
ตั้งใจไปอ้าเบาเบาแต่ต้องเล่าเปล่ารุ่นเรานี่รุ่นตก
มันน่ารุ่นเราได้รุ่นตก
ดีใจ เรา ร้องเพลงเป็น ใช่
มันน่ารุ่นเรารุ่นตก
ไม่รุ่นตกหรืออะไรว่าเตียนกระบอด
โอ้นี่ถ้าแล้วรุ่นเรารุ่นตกแล้ว
เออ
ไม่เอาเจ้าเอาเพลงรุ่นตกไปแล้วเอาเพลงจะจริงเออเก่าเก่า
จะจริง ไอ้ก็ก็
forty-five
ไอ้ก็ อ๋อโกนี่ไฟ
forty-five เออ
ร้องเรือ
โอ้เดี๋ยวมาลอง forty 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 กว่าจะว่าเพื่อน
อ๋อ
เออ
แต่ว่าจะร้องเพลงอะไรนะ
เออเราว่าเพื่อนเราเพื่อนกันนะ
แล้วร้องอะไรดิ
เดี๋ยวมาจะร้องเพลงกว่ารังก็ไม่เป็น
ไอ้ย่อร้องจริง
เพลงใต้ก็ยังไปไม่รอด
ย่อย่อ
จะร้องที่ไรแต่ใจมันปอดปอดที่ชอบตลอดคือเสียงเพลง
เออร้องจริงเพลงนี้ร้องจริง
ชอบชอบพี่เดียว
นิดเดียวตรงไหน
แต่มันจะรอตั้งแต่ไหน
นั่นมันร้องพลือแตนพลือ
มาหลอกวอดีกวอดีโคดีควาย
ว้าววัยรุ่นแก่ตาย
ไอ้รู้ใจเจ้ย
เออวัยรุ่นไม่ตายดิ
กวอดีกวอดีโคดีควาย
เออ
เย็ดไอ้ลาตะเลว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 
แล่ตั้มแล่ตั้มจานไม่บัดรี้เด็กคนเต้าเต้ามายืนตั้มโล่ตายห้องเด็กมานั่งไล่ลุยไม่มันมันบัดรี้มังไม่จ่าเต้าเปล่าเปล่าไอ้ปันไม่โรจักว่าในปันใหญ่เปล่าเต้าขี้ปลา
ตาหลอกก็
เออเต้าเหล่าก็มายืนตั้มอยู่ในตาแล้วตาแล้วปากโรจักแปลงดังไม่ใจรองซอกปิดตายห้อง
โอ้
โมเปล่าเปล่าแปลงนี้ไม่อยากก็รองปั่นนาน
พี่เรา อ๋อพี่เราไม่ตู้แกนรองตู้
เออ เด็กก้อนรองเป็น
เอาเราตู้เราแต่พี่แกจมตั้งนิดนึง
อาจารย์รอง
จ้า
ได้อยากกว้างไหมแม่แต่อยากกว้างตับมือก่อน
โอ้ตบเยอะ
<laughs> ตับกลั้นนู่นนะ
กา
หัวรองใจเป็น
ว้าวเฮ้ยเดี๋ยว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  ลองแต่ผู้มีเกียรติคุณพ่อคุณแม่คุณแม่แบบนั้นไม่ตุกนะน้อง
ไม่นะร้องได้ไหมอ่ะลูกโรราลึงแน่เพลงนี้มันร้องปันเด้
อ๋อ ว่าปลือกา
มันว่าควนี่ควนี่ควนี่ควา
โฟดีโฟดีโฟดีไฟ
ยเย็ดไอ้ลายเย็ดแล้วเย็ดแล้ว
ไอ้เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ไม่ปัดปลือไปน้องก็ผิดมันไม่เหมือนกัน
เลยเหมือนปลือของตนพิษของจานตก
ตุกปลือ
ของตนตาแล้วตาแล้วตนแปลว่าปลือ
ก็เปียมีกำแพลเนาะ
ว้าวของจานแต่รองจานแปลได้
แปลปลือกา
ของมันว่าเย็ดไอ้ลายเย็ดแล้วเย็ดแล้ว
ว้าย
คือแปลว่าใจแล้วใจแล้วอัน
พอยิบเราใช้
เย็ดแปลว่าใจ
ภาษาอังกฤษ
เออ
ฝรั่งชั่วพี่ต้องได้จานมาต้องจานมาที่บ้านมาไปเล่นเกาะสมุยมาใส่ฝรั่งพูดได้น้องไม่พูดด้วย
แรงเป็นมั่งไหมวะ ใจ ไล่กว่าร่างมาแรงหรือ
ฝรั่งว่าอร่อยเย่
อ้าวหัวแรงไปแล้วว่าเย็ดไม่ได้ไม่ค่อยสบาย
ว้าว
คือวันนั้นเคยบอกร่างหัวแรงไม่ได้วันนี้ไม่กายบาย
โอ้
กายมั่งเดี๋ยวร่ารำไรขึ้น
นั่นเนื้อ เฮ้ยพอดีว่าเราเราเราเล่นกันไม่เร็ว ที่นี่เพลงปีก็เราไม่เป็น
ตุ้งใจ
น้องเองก็ลงมาตู้
เออ
ลงมาเล่นต่อกลอนเลยแม่จมสักนิดนึง
ได้กรอนก็ต่อเป็นเออ
นั่นนะเอาไปเพื่อการน้องขึ้นก่อนเลย
อาตันขึ้นก่อนว่าคนเต้าเต้าควายขึ้นก่อนเด็กก็ไม่เก็บขึ้นขึ้นไม่จาบีพลาดลง
จริงนะ
ตอนขึ้นจันต่อเอง
แน่นะ
เออบรุษกาแกงงัวก็
โอ้ลาเอ้ยลา ลาเอ้ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่กามลงได้มันลงสลา สลา สลา
โอ้ยลงจ้าหนา
จ้าก็ไม่ไอ
ต่อได้
ไอพี่ว่าเราไม่จะตู้โอ้
บายบาย
ไอโม่เปล่าโม่เปล่า
ลาเอ้ยลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงใต้ให้มันลงสระหาสระหาสระหาผัวเมียผัวเมียผัวเมียก็รักกันมากผัวเมียก็รักกันมากพอผัวเป็นกลากเมียใจอยากพา มันก็ลงสระหา
มันต่อได้เนาะกันแล้ว
ต่อดี
ต่อดีพันนี้
โอ้มันต่อดี
ไว้ได้ไอ้แรง
มันต่อได้กันแล้ว
นะอ้ออยากยาอยาก
โอ้ไอ
โอ้แต่อยากว่านี่ทำไมโป้มือกัน
โอ้กันอยากอยากโอ้ได้ได้โอ้ดีโอ้นี่เป็นไปต่อทุก
โอ้แต่อยากกัน ปาไปเลย
อันนี้ตายเอารวยเอ้ยรวยรวยเอ้ยรวย
เอ๊ะเจ้าไว้ยังกับเรา
เออเจ้าไว้อะไม่
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่กามลงได้มันลงสระไว้
ปีซ่านี่ขี้จอเจ้าไว้ใหญ่ยัง
สระไว้
อย่าให้มันต่อเพิ่มไปมันที่คนตาย
สระไว้ สระไว้สระไว้ตายจ้า
เจ้าไว้อัน
สระไว้ตาย
รวยเอ้ยรวยขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงใต้ให้มันลงสระหวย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 
จบแล้วกลับไปนอนเลยจ้ากลับไปนอนเลย
สระหวย ผัวเมียผัวเมียผัวเมียตะโลวิวาทผัวเมียตะโลวิวาทผัวตีกับไม้กวาดเมียตีด้วยกับหวย มันก็ลงสระหวย
ว่าแล้วต้องเพ
นี่นะเราพลือ
มันต่อได้แล้วกันแล้ว
คนละรุ่นกันเลย
คนละรุ่นกันแกคนแกมาแกกับเด็กลูกคนแกก็เที่ยงกัน
โอ้ก็เลยว่าโอ้อยากอยากวันนี้เลย โอ้ได้โจ้โจ้ได้เอาดีตายเอาดีตาย
ค่อยได้
เอาดีปิดเบี้ยต่อตู้ หรือกดอะไรต่อเบี้ยตาย
ว่าไปเลย
เอามึงเอ้ยมึงมึงเอ้ยมึง
สาระมึงอย่างกับเรา
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่กามลงได้มันลงสระ
ใส่องโจก็พอได้ละมึงไม่ใจยัง
ปีซ่านี่ขี้จอซามึงไม่ใจยัง
มึง สระมึง สระมึงตาย
ได้ละมึงไหนกันยังอ่ะจอไต่อง
เดือดร้อนแล้วแม่เออต่อไปตุกตายเอาที่เดือดร้อนแล้วเดือดร้อนแล้วเฮ้ถ้าต่อไม่ได้กลับไปนอนเลยน้อง
ต่อตาต่อคอนพาเบ
เดี๋ยวตา
กลับไปนอน
มึงเอ้ยมึงขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงใต้มันลงสระมึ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 ง
อาจ้า เจ๊ต่อแล้วกลับไปนอนเลยไปนอนเลย
สระมึง หัวคำหัวคำหัวคำจะนอนบนตึกหัวคำจะนอนบนตึกพอตอนดึกดึกลงมานอนกับผัวมึง มันก็ลงเดี๋ยวเรา
เฮ้ย
ไอ้ไร
ไอ้จอกันดิวะ
ไก่จ้าเจ้าต้นเจ้าก่อนมาก็ต่อลงโกรธเปล่าเลย
น้องไง ที่อื่นมาเยอะจะไม่ได้ไปอยู่
แต่มาลงอันนี้โกรธมันป้าไปดูว่าอย่างกำเดียวพูดรู้ได้เรา
ว้าย เฮ้ยถ้าปีมีปียกให้ปีพี่ไปเลย
ไม่โอ้ไม่โอ้แม่บอกบอกแพ้แล้วโกรธถ้าคุณแน่อย่าแพ้พอที
เออ พี่พี่พี่มันแย่
อืม
พี่พี่แพ้พอดี
อืม
มึงไม่รู้จักแย่
เราไม่ไหวแกก็ไม่กลับ
มึงเคยกินไหมแย่
ไอ้ไรแย่
โอ้
ก็ว่าเยี่ยม
แย่
เยี่ยม
แย่
แย่กินทำไมตาแย่ตึงหูแต่เดียว
โอ้เยี่ยมก็เยี่ยม
เออเยี่ยม
ก็ช่างความว่าแย่
กันแย่ไม่กิน
โอ้เยี่ยมเหรอ
โยไม่ช่วยตาแย่
เอเอปะนี่วะเดี๋ยวเราเล่นกันไปที่แล้วตามบทโบราณโบราณไอ้แม่จมแต่คิดว่านะ
ได้ค่ะ
ได้ โอมาตะน้องตามว่าก้าวมานั่งแล้วนี่
เด็กที่ได้น้องจากเข้ามา
ไอเด็กก้าวมานั่ง
เด็กเข้ามา
ไอโดเมแล้วก็นั่ง
โดเมกะนาง
นั่งเดตำบัล
ทำเด